เช้าๆนะคะ ก็จะมาให้อาหารไก่ โตแล้วค่ะไก่ ตอนนี้มี รุ่นราวคราวเดียวกันก็จะมี5ตัว แล้วก็มี น้องน้อยอีก2ตัว ส่วนแม่เขาก็ไปฟักไข่แล้วเรียบร้อย นะคะ โตแล้วค่ะกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่ตัวเมียตัวนี้ก็เหมือนจะ เริ่มจะฟักไข่แล้ว อีกไม่นานก็คงจะกระตากกระตากแล้วนะคะ นี่สีน้ำตาล สวยเลย นี่ตัวนี้นะคะ สวยเลย ก็จะมีตัวเมียสีน้ำตาล2ตัว แล้วก็ตัวผู้สีน้ำตาล ตัวหนึ่งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสีขาวเข้าตอกนะคะ ครูสงก็จะมาให้อาหารไก่ตอนเช้าๆตอน เที่ยงๆตอน บ่ายๆสักวันละ2 ถึง 3 ครั้ง นี่กินด้วยกันลูกกินด้วยกันอยู่ด้วยกันนะ